พระพุทธรูปออฟโรด
ที่ทำจากไม้ตะเคียน
จากไม้นี่เรา ไม้จำปี
อ๋อ
ที่ลากมาให้
ครับ ผมเรียกหลวงพ่อออฟโรด ข้างหลังนะครับ
อันนี้เป็นศิลปะในสไตล์ไหนคะ
ไม่ใช่โกธิกนะนี่ล้านนา
ล้านนาเนาะ
อันนี้อายุเก่ากว่าพอๆพระธาตุดอยสุเทพนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ครับ
แล้วไงคะมีคนมาบูรณะเหรอ
นี่ก็มีหลวงพ่อมาหลายองค์มาบูรณะไว้ปัจจุบันเป็นพระอาจารย์จรัญ ไม่รู้มาจากไหนนะ น่าจะมาจากปทุมอะไรสักอย่าง
คือแต่ก่อนเป็นร้างเหรอคะหรือว่ามีพระจำวัดอ๋อร้าง
ล้าง ครับ ล้างก็มีพระมาบูรณะ
นานยังคะ
นานแล้วครับนานแล้วผมจำไม่ได้ครับ นานทีเดียว
แต่สวยมากอ่ะ
ดูข้างล่างจะมีพวกศาลาเป็นลายไม้เก่านะศาลาเก่าก็มี
แต่ คือเป็นของเก่าเลยเหรอคะ
ของเก่าครับที่เขามาบูรณะไว้ไงครับ
ไอ อืม
ดูข้างล่างจะมีเป็นไม้แป้นเก็บหลังคาตรงนั้นนะ
อืม
ไปดูได้ไหมฮะตรงนี้
ไป
เชิญเลย
เดินไปดูไป อ้าวลุงหินไม่ไปด้วยครับ
เชิญเลยครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับลุงหิน สิ้นสุดแล้วกับทริปนี้
อันนี้คือจุด <coughs> ที่เราแบบเป้าประสงค์ที่เราจะมาใช่ไหมคะจุดสุดท้าย สวยสวยจริงๆค่ะสมกับที่บุกป่าฝ่าดงนะ
วัดหลวง
ขุนวิน
วัดหลวงขุนอิน
ขุนวินขุนวินขุนวิน
เอาขุนวินวัดหลวงขุนวิน
วัดหลวงขุนวิน สวยมากครับ อย่างแรกเข้ามาแล้วรู้สึกแบบ สงบครับ รู้สึกแบบเหมือนเราทุกอย่างจะช้าลง อะไรเงี้ยหลังจากที่เราฟุ้งฟามฟุ้งฟามฟุ้งฟามตลอดเวลามาพอมาถึงวัดปุ๊บเนี่ย ก็เดินเรื่อยๆ นั่งคุยกัน แล้วก็ไปทานมื้อเที่ยงกัน เมื่อกี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันแล้ว ที่ผ่านมาก็เรียกว่า1วัน1คืนครับ กับอีกครึ่งวันนี้ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่
ได้นอนในป่าได้เจอสัมผัสชีวิตออฟโรดของพวกพี่ๆ
เขาเรียกว่า นอนกลางดินกินกลางทรายของจริงแต่สนุกสนานสุดๆนะคะ
ใช่
ครับ
ต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
การที่เราได้เข้าป่า การที่เราได้ใช้ สิ่งแวดล้อมต่างๆมา เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ในป่าทั้งอาหารต้นไม้ลำธารทุกอย่าง
มันสอนอะไรเราหลายๆอย่างมันสอนให้เราแบบถ้าคือขนาดไฟเป็นคนนั่งไฟจะแบบกรี๊ดไฟปิดตาไฟจะแบบสติพังกระเจิง มันสอนให้เรารู้ว่าเวลาขับรถว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องมีสติอย่างแรงเลย
แต่สิ่งที่ได้กลับไป คือการได้เรารู้จักในสิ่งใหม่ๆ และบางทีแล้วบางอย่างบนโลกใบนี้อย่าคิดไปเองจนกว่าตัวคุณนั้นจะได้เจอและสัมผัส
คะ
ก้มหน้าหน่อย
My sweet princess, you trick my heart, but I love it.